ใกล้จะค่ำแล้วลงไปหาพ่อด้านล่างนะลูกนะ
ได้ค่ะพ่อ เฮ้ยไฟดับงั้นเรารีบเก็บการ์ดแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า เร็วๆรีบกลับบ้านเร็ว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยเนาะปิ่นมุก ปิ่นมุก เฮ้ยปิ่นมุกไปไหนอะ
เอาลูกลูกหาเล่นการ์ดแถวนี้ได้เลยนะลูกนะ แต่ถ้าใกล้จะค่ำแล้วลงไปหาพ่อด้านล่างนะลูกนะ
ได้ค่ะพ่อ
ดีลูกดี
พวกเราไปเล่นตรงไหนดีอะตรงโต๊ะนั้นไหม เธอเสร็จฉันแน่ใบหยก รอ เฮ้ยไฟดับ พ่อบอกแล้วไงว่าให้เล่นแป๊บเดียวอ่ะนี่มันมืดแล้วเนี่ยงั้นเรารีบเก็บการ์ดแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่าไปงั้นรีบเก็บเลย เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ยห้างตอนกลางคืนเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเลยเนาะปิ่นมุก แล้วพ่อจะรู้ไหมล่ะว่าเราอยู่ไหนเราก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมนี่ เร็วๆรีบกลับบ้านเร็ว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยเนาะปิ่นมุก ปิ่นมุก เฮ้ยปิ่นมุกไปไหนอะ ปิ่นมุก ปิ่นมุกอยู่ไหนอะเฮ้ยฉันกลับบ้านก่อนนะ ว้าปิ่นมุก ใบหยกนี่ฉันเอง
พ่อบอกแล้วไงเด็กทั้งสองคนเลยว่าถ้าเล่นนะอย่าเล่นจนมืดค่ำว่าถ้ามืดค่ำแล้วนะให้รีบกลับบ้านมันอันตรายตอนกลางคืนเห็นไหมเนี่ย ไฟดับมืดค่ำหมดเลยเขาปิดไฟหมดแล้วไปรีบกลับบ้านเร็วลูกต่อไปนี้ก่อนจะค่ำให้รีบตามหาพ่อเลยนะลูกหรือรีบกลับบ้านเลยนะลูกนะไปรีบกลับบ้านเร็วลูก